Nissan Kicks e-power คันนี้มีเจ้าของแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนัทนะคะ นัทธนิชาพุทธบุรีค่ะ ที่ปรึกษาการขายที่นิสสัน Ch.Erawan สาขาศาลายาค่ะ โชว์รูมดีเด่นแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะนัทก็อยู่กับ Nissan Kicks e-power ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น VL ค่ะ อยู่ในราคา แปดเก้าเก้า ค่ะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้นะคะมีเจ้าของเรียบร้อยแล้วค่ะ พรุ่งนี้นะคะนัทก็เตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะนัทจะพาชมรอบคันว่าคันนี้แต่งอะไรบ้าง และได้ข้อเสนอแบบไหนบ้าง หากใครนะคะที่กำลังมองหารถ Nissan Kicks e-power อยู่นะคะ อย่าพลาดคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันค่ะ
Sorry ass D J.
You can get some.
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าหลังจากที่ชมตัวรถรอบคันไปแล้ว นอกจากจะมีประกันชั้นหนึ่งและยังมีของแถมอื่นๆอีกมากมายนะคะ วันนี้นะคะนัทก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษมากเลยค่ะ เพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้า เท่านั้นค่ะ ลูกค้าดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนานสูงสุดถึง สี่สิบแปด งวดค่ะ หากใครนะคะอยากสอบถามยอดดาวยอดผ่อนนะคะ สามารถทักมาสอบถามกับนัทได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรนี้ได้เลยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะนัทขอไปเก็บรายละเอียดในการเตรียมความพร้อมในการปล่อยรถให้กับลูกค้าก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ